おめえの喧嘩相手は俺だ。甘露の技使わせてもらうぜ。
KANTIPONG PK สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวเบนิมารุนะครับอ่าแต่ก่อนอื่น ตอนนี้มีกิจกรรมแชร์จากตัวเกมนะครับ Line Ranger Collaboration กับ Fire Force นะครับอ่าฉลองโคลาโบเนาะแชร์กันให้เยอะที่สุดนะครับอ่าผมลืมนะครับว่าต้องยอดแชร์เท่าไหร่นะอ่าแต่แชร์ให้เยอะๆครับ น่าจะหลักพันนะ สี่ห้าพันนะ น่าจะประมาณนี้นะครับ ถ้ายอดแชร์เนี่ย มันตามเป้านะครับ รวมสูงสุดเลยเนี่ย เราจะได้ตั๋วกาชานะครับ ยี่สิบ ใบนะ โอเคครับ เบนิมารุนะ นี่เบนิมารุออกเสียงให้ถูกนะครับ มันก็จะตกเขมรหน่อยนะครับ ถ้าผมพูดยาวๆนะ <laughs> ออกตกสำเนียงนะครับ ไม่ได้ตกคำเขมรนะอ่ะเบนิมารุนะครับ เป็นสายไหวพริบธาตุไม้ โอเค เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปสลับเนี่ย เรามาดูร่าง เขาเรียกว่าร่าง Super Master อ่า ร่างนี้ก่อนนะครับว่ามันมีอะไรที่เด็ดหรือว่าน่าสนใจหรือว่าข้อเสีย เรามาดูตรงจุดนี้ก่อนนะครับเบนิมารุนะ โอเคไปที่จุดยืนก่อนนะครับ จุดยืนเนี่ยเบนิมารุเนี่ยสามร้อยหกสิบเนี่ยอ๋อถือว่า ไกลนะครับสามร้อยหกสิบเนี่ยอ่าต้องเรียกว่าค่อนไปทางไกลอ่า เอ่อเจ้าตัว ชินจังก็น่าจะพอๆกันนะครับสามร้อยหกสิบนะ สลับเลยนะครับ อ๋อ วู้ โอเคโอเค ร่างอันตรานะครับแร่ธาตุ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบ นะ โอเคสลับแล้วนะครับเดี๋ยวมาเช็ค stat กันหน่อย อ่าในส่วนของ stat ตรงนี้นะครับที่เพิ่มขึ้นมาคือความแม่นยำทักษะนะ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าจากเดิมเนี่ยเท่าไหร่อ่ะ สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลา cooldown Ranger นะครับ เก้า วินาที เดี๋ยวผมขอไปอัพให้มันเป็นร่าง หนึ่งร้อยสี่สิบ ก่อนนะครับ แล้วก็จะพาไปใส่เกียร์กัน เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นร่าง Ultra level หนึ่งร้อยสี่สิบ นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปช่วยกันใส่เกียร์เนาะอ่าโอเค เบนิมารุนะครับ เบนิมารุเป็นสายไหวพริบ แล้วก็ยืนไกลอ่ะ ดูกันซิว่ามีเกียร์อะไรบ้างนะครับ ผมมีเกียร์นี้นะครับนั่นก็คือเกียร์ปากกาเลียวนาดนะ อันนี้ผมเปิดเล่นนะครับ <laughs> เพราะว่าผมใช้ตั๋วเปิดอ่า Ranger นะครับได้เบนิมารุเนาะแล้วก็ใช้อ่า ruby สี่ร้อย ruby นะครับเปิดสองรอบ ได้มาหนึ่งชิ้นนะครับก็คือเกียร์ชิ้นนี้เลยก็ใส่ไปเลยครับ อ่า ช่องอาวุธนะครับช่องอาวุธเดี๋ยวเราจะใช้ ชิ้นนี้นะอ่าชิ้นนี้เนี่ยเป็นเกียร์ฟรีที่ผมชอบนะครับสำหรับสายไหวพริบนะมีค่าต้าน skill แล้วก็พลังเวทโจมตีนะครับเป็นเปอร์เซ็นต์นะใส่เลย อ่า แล้วก็ในช่องกลางนะครับอุปกรณ์ป้องกันเนี่ยผมจะใส่กำไลของเทพีโคนี่ ใส่เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดู stat กัน โอเค อ่าตรงนี้ยังคงเดิมนะครับไปดูด้านล่างนี่ จากตรงนี้นะครับอัตราใช้ skill เนี่ยแปดสิบหลบ skill พุ่งขึ้นมาหนึ่งร้อยเนาะแล้วก็ แม่นยำทักษะ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ต้าน skill ปาไปหนึ่งร้อยห้าสิบเก้านะครับส่วนแร่ธาตุเนี่ยมันยังเยอะอยู่ก็จริงแต่ว่าเดือนนี้มี buff ลดแร่นะครับไปดู skill กัน skill นะครับของเบนิมารุเนาะ skill แรกนะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill damage นะครับ damage นะอ่าไม่ทะลุอมตะนะครับแต่ ติดใบอ่าติดใบพร้อมกับอ่าเหมือนยกเลิก buff ของศัตรูนะครับแล้วก็ ลดความเร็วในการโจมตีของศัตรูอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ ถือว่า เอาเรื่องเอาการนะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่ทะลุอมตะนะครับ แต่ว่า damage ก็ถือว่าเยอะนะครับ damage เวทเนี่ยเห็นไหมสามสิบเท่านะครับอ่า ในส่วนของ skill สองนะครับเจ้าแห่งความสำราญนี่เป็น skill buff อมตะนะครับนี่สร้าง barrier สี่วินาทีนะครับแล้วก็เพิ่มความแม่นยำทักษะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในร่าง hyper นะครับสร้าง barrier สามวิแล้วก็ buff แม่นยำ skill เนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ โอเค ในส่วนของความสามารถ hyper นะครับอ่านี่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 ความสามารถ hyper นี้เนี่ยฟื้นพลังนะครับเหมือนเอ่อพวกเมลิโอดัสอ่าคิงแล้วก็ริมูรุอ่ามิลิมอ่าพวกนี้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวไป test กันที่ stage หลักเลย อยู่กันที่ด่านสี่ศูนย์หกนะครับอ่าด่านเดียวกับที่ทดสอบชินระเลยนะครับอ่าโอเคไปลุยเลยดีกว่าไม่ต้องเอาตัวชนไว้ค้ำนะครับไปดู skill เบนิมารุ ออกมาก็ buff ก่อนเลยนะครับอืม buff skill สองนะ เข้าตำแหน่ง โอ้ ก็ถือว่าเอ้ยมันโจมตีกลุ่มหลังหรือเปล่าเนี่ย อาจจะมองไม่ชัดนะครับ เพราะว่าไม่มีตัวค้ำหน้านะ อ๋อ แต่ติดใบอยู่นะครับ นี่ตัวนี้ติดใบนะ เห็นไหม อ่ะ กด auto คูณหนึ่งดีกว่าครับ โอ้โห เหมือนจะไล่เวทช้าๆนะครับ โอ้โห ไล่เวทช้าจังเลยอะ รู้สึก เอ่อ ให้ความรู้สึกเหมือนเจ้าตัวลีน่านะครับ จากรอบสเลเยอร์นะครับ โอ้โห ดูดิ ดีนะครับ แต่ว่า เอ่อ <laughs> มันไล่ skill ช้านะครับ ไล่เวทช้านะ นี่ เห็นปะ โอ้โห เฮ้ย แต่มันเหมือนโจมตีไปทางกลุ่มหลังด้วยปะ อืม เอาเรื่องอยู่นะครับเนี่ย ได้อยู่นะ เสียอย่างเดียวนะครับ แค่ไล่ skill ช้าแค่นั้นเองนะครับ โอเค ขอตัดจบก่อน โอเคครับ ขอ test stage หลักนะครับ อีกหนึ่งครั้งเนาะ ข้องใจครับ ข้องใจ เดี๋ยวรอบนี้เอา Brown Thunder นะครับ มาค้ำหน้าให้เนาะ จุดยืนมันค่อนข้างต่ำนะครับ โอเค ไป take สอง Brown Thunder อ่ะ ปล่อยบราวออกมาก่อนนะครับ สักสองตัว อ่ะ ปล่อยเบนนี่มารุเลย โอ้ โอ้โห น่าจะค่อนไปทางกลุ่มหลังนะครับเนี่ย อืม โอ้โห ระยะ skill ค่อนข้างกว้างนะครับ buff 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 อมตะ อืม อ๋อ ตัวหน้าอาจจะไม่ค่อยโดนนะครับ จากที่สังเกตนะ เหมือนจะค่อนไปทางกลุ่มหลัง นี่ โอ้โห แต่เสียอย่างเดียวคือมันได้เวทช้าแค่นั้นเองนะครับ เอาจริงๆ ไอ ดี สอง ผมเนี่ย กบพร้อมนะครับ มี สามสิบ ตัวนะ คิดอยู่ว่าจะปั้นดีไหมนะครับ ตอนที่เปิดได้ตั้งแต่เมื่อคืนนะ แต่ อืม ชั่งใจอยู่ครับ เนี่ย มันค่อนไปทางกลุ่มหลังนะครับ แต่ไม่ได้ลึกมากนะ อืม ผมว่าสวยดีนะ skill ออกแบบสวยครับ ดีทุกอย่างเลย แต่ <laughs> มันช้าครับ มันช้านะ ติดอย่างเดียวนะ เนี่ย มันช้านะครับ อ่ะ โอเค stage หลักพอแค่นี้ครับ ไป เดี๋ยวไป test กันที่ pvp สักหน่อยนะครับ อ่า สักสองรอบ ไป มากันที่ pvp เนาะ เดี๋ยวทดสอบกันสักรอบสองรอบนะครับ ไป รอบแรก เจอทีมนี้นะครับ ทีมนี้เขามีตัวยืนไกลนั่นก็คือ มูนนะครับ แล้วก็ อ่า ตัวนี้น่าจะยืนไกลนะ เยตเตอร์แมนสองนะครับ อ่ะ แล้วก็ที่เลือกทีมนี้เพราะว่าธาตุน้ำเยอะนะครับ สี่ตัวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ ไปครับรอบแรก ขอใส่ในทีมก่อนนะครับ โอเคครับ ไป ในส่วนของ skill นะครับที่เรา test กันในด่าน stage หลักเนาะ เอ่อมันเสียอย่างเดียวคือมันไล่ skill ช้านะครับ ออกมายัง อ่าไหนเอ่ยไหนเอ่ย โอ้โหนี่ยืนกับกลุ่มยัตเตอร์แมนนะครับเนี่ยพวกสามร้อยกว่าเกือบสี่ร้อยนะ นี่เห็นไหมครับถือธงอยู่นะ ติดใบบ้างไหมเนี่ย <laughs> อ่ายังยังเกาะกลุ่มอยู่นะครับเนี่ยยังเกาะกลุ่มอยู่นะแต่ว่า เอ่อไม่เห็นการติดใบนะครับ อ่านี่เห็นติดอยู่นะเมื่อกี้เห็นติดใบอยู่นะครับอ่าโอเค โอ้โห สวยงามครับรอบแรก อ่าฉลุย รอบสองไปครับ รอบสองขอเจอทีมนี้นะครับทีมนี้เขามีตัวยืนไกลนั่นก็คือรูเดียสนะครับ ถ้าผมจะไม่ผิดก็น่าจะยืนไกลอยู่นะแล้วก็ธาตุน้ำสามตัวนะครับหนึ่ง สอง สามนี่โอเคตามสูตร ไปครับรอบสอง น่าจะพอสู้ได้ครับอ่ะลุย เบนิมารุ ผมก็ไม่คิดว่าจะเปิดได้ใน ไอ ดี สองนะครับ เอาจริงๆ ไอ ดี สองผมเนี่ยพวก damage ไม้เนี่ยเยอะมากนะครับ <laughs> เยอะจริงนะ ออกแต่ไม้เลยนะครับส่วน ไอ ดี หลักเนี่ยจะไฟกับน้ำนะครับเป็นส่วนใหญ่นะ อ่าติดนี่ skill ใบเห็นไหมครับนี่ skill ใบ อือหือเอาแล้ว อ่าติด skill ใบนะครับติดอยู่นะติดอยู่นะ โอ้มีแววโนเทมนะครับ แหมสวยงามครับสวยงาม โอเคอ่าติดใบก่อนนะเมื่อกี้เห็นนะเห็นอยู่เห็นอยู่ โอเคครับ เรียบร้อย อ่ะเอาสองรอบพอครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะ <laughs> พี วี พี ประมาณนี้ครับ จากที่ทดสอบใน stage หลักแล้วก็ พี วี พี นะครับ อ่าข้อเสียอย่างเดียวนะครับของตัวนี้คือ อ่า skill เนี่ยเวลาไล่เวท skill เนี่ยมันช้านะครับช้ามากเลยนะ ไอ้ skill damage ของเขาเนี่ยคือ skill หนึ่งนะครับเนี่ย skill นี้เนี่ย ช้าช้ามากเลยครับเหมือนความรู้สึกเหมือนลีน่าเลยนะครับ ลีน่าจากรอบ Slayer โอ้โห แต่ทุกอย่างคือดูดีหมดนะครับ ยืนไกลเคลื่อนที่ช้าแล้วก็โจมตีเร็วนะครับโจมตีปกตินะเร็ว แต่เวลาไล่เวทเนี่ยพวก damage skill เนี่ยช้านะครับ อ่าแล้วก็ไม่ทะลุอมตะส่วนตัวผมไม่ซีเรียสนะครับเรื่องอ่า damage ไม่ทะลุอมตะเพราะว่าผมมีตัวอื่นคอยล้างให้อยู่แล้วนะครับอ่าสะอาดวิบวับเลย ส่วนตัวนี้นะครับ ผมชั่งใจอยู่ว่าใน ไอ ดี รองเนี่ย จะทำ max ดีหรือเปล่า แต่ขอใช้ไปอีกสักระยะนะครับ แต่ก็ไม่แน่อาจจะทำ max เลยอ่าในคลิปถัดไปนะครับ ถ้าทำ max ผมก็จะมารีวิวอ่าแต่ในส่วนของคลิปนี้นะครับ การรีวิวเนี่ยเอ่อผมมองว่าใช้ได้นะ ใช้ได้ครับ แต่ว่าถ้าในทีมเนี่ย จะ max ตัวแรกตัวที่สองเนี่ย ผมมองว่ายังไม่คุ้มนะครับ ให้ข้ามไปตัวที่สามตัวที่สี่นะ เพราะว่าจังหวะ การร่ายเวทร่าย skill ที่จะทำ damage มันช้านะครับ มันช้าๆนะ อ่า มันต้องมีตัวอื่นอะไปหน่วงข้างหน้าให้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปค้ำหน้าให้ก่อนนะ เอาเป็นว่ามันคือ Ranger เสริมทีมนะครับ มากกว่าตัวหลักแล้วกัน อ่า ผมมองว่าอย่างนี้นะครับ ถือว่าใช้งานดีนะครับ แล้วก็ skill damage เนี่ย โจมตีไปทางกลุ่มหลังนะ อ่า ใครที่ขาดตัว damage ไม้แล้วก็โจมตีไปทางกลุ่มหลังเนี่ย แนะนำเลยนะครับ ได้เลยได้เลย แล้วก็เมื่อปั้น max แล้วเนี่ย แนะนำให้สลับเป็นร่าง hyper นะครับ อืม เพราะว่าความสามารถ hyper เนี่ยได้นะ ฟื้นพลังเนี่ย ประมาณนี้แล้วกัน ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนะครับ ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะครับ ขอลาไปก่อน เล่นเกมให้สนุก ซื้อขายผ่านกลางทุกครั้ง สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ที่ช่องให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบาย